คุณผู้ชมคะ นอกจากรายการของสถานีแล้ว พรุ่งนี้เช้าชวนคุณผู้ชมมาฟังข่าวชาวบ้าน รวดเร็วฉับไวในรายการข่าวยามเช้า เวลา หกนาฬิกาสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ และเครือข่ายทั่วประเทศด้วยกันนะคะ NBT ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการของสถานี แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาเป็นต้นไป สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ค่ะ